สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Roodbenz นะครับในวิชาสุขศึกษาในระดับชั้นป .5 นะครับในครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 14 นะครับในเรื่องของอิทธิพลที่มีผลต่อพฤติกรรมสุขภาพของเรานะครับส่วนในวันนี้นะครับเราจะเรียนย้อนมาในหน่วยที่ 12 นะครับในเรื่องของการเลือกซื้อนะครับอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนั่นเองนะครับ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับ Roodbenz หรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม พาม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 พะรำพาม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 พะรำพัมพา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 มพะรำพัมพามพามพาม
อิทธิพลของสื่อโฆษณาในการตัดสินใจเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ การโฆษณาทางสื่อต่างๆมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพของผู้บริโภคเป็นอย่างมากเนื่องจากการโฆษณาจะนำเสนอในด้านดีของสินค้าและบริการเพื่อสร้างแรงจูงใจและกระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดความต้องการซื้อ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำความรู้จักกับโฆษณากันดีกว่าว่าโฆษณาหมายถึงอะไรเขาบอกว่าโฆษณาหมายถึงการกระทำไม่ว่าวิธีการใดๆเพื่อให้ผู้บริโภคเห็นหรือรับทราบข้อความเพื่อประโยชน์ในการค้า และต่อไปก็คือสื่อโฆษณาสื่อโฆษณาคืออะไรสื่อโฆษณาคือเครื่องมือที่มีหน้าที่นำพาข่าวสารที่ผู้โฆษณาต้องการให้ผู้บริโภคได้รับรู้และก็เกิดความต้องการในสินค้านั้นๆสื่อโฆษณาที่นิยมใช้กันทั่วไปก็มีหนังสือพิมพ์นิตยสารวิทยุโทรทัศน์และโซเชียลมีเดียเนื่องจากเป็นสื่อที่เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้จำนวนมากนั่นเอง นักเรียนก็พอจะเข้าใจนะครับว่าสื่อโฆษณาคืออะไรนะครับ และต่อไปนะครับนักเรียนเป็นการวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่เกินความเป็นจริงนะครับการโฆษณาที่เกินความเป็นจริงมีหลายลักษณะเช่นหนึ่งเลยเขาบอกว่าการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณที่เกินความเป็นจริงนะครับนักเรียนจะเห็นในภาพเนี่ยมีอยู่2ภาพมีแชมพูเทน่าโอ้โหเทน่านะครับยาสระผมชนิดนี้นักเรียนเคยรู้จักไหมยี่ห้อนี้เคยรู้จักไหมอันที่2นะครับยาสีฟันดีไลท์โอ้ นะครับเรามาดูกันซิว่าแชมพูเนี่ยมันดีอย่างไรเขาโฆษณาเกินความเป็นจริงอย่างไรเขาบอกว่าเทน่ายาสระผมที่ช่วยให้เส้นผมนุ่มผมแตกปลายหายทันทีนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ โอ้โห ว้าวไปเลยครับพี่น้องครับ อันที่2นะครับเป็นยาสีฟันดีไลท์เขาบอกว่ามีส่วนผสมของสารขัดฟันขาวใช้แล้วฟันขาวยิ่งกว่าก้อนสำลีโอ้โหสำลีนะครับไม่ใช่สำลีสำลีนะครับขาวยิ่งกว่าก้อนสำลีอีกเหรอ โอ้โห นะครับ อันที่2ก็คือการโฆษณานะครับวิธีการใช้หรือวิธีการบริโภคที่สะดวกง่ายเกินความเป็นจริง นักเรียนจะเห็นในภาพเป็นผงซักฟอกฟิปนะครับเขาบอกว่าเพียงแค่นักเรียน แช่ไว้ประมาณ15 นาทีนะแช่ผ้าไว้15 นาทีไม่ต้องขยี้ ผ้าก็สะอาดเหมือนใหม่ ว้าวว้าวว้าวอันนี้สุดยอดไปเลยครับลูกเพีย ครูเบนว่านักเรียนต้องพิจารณาดูให้ดีก่อนนะครับที่นักเรียนจะซื้อเพราะว่าอันนี้มันง่ายเกินไป นะครับ อันที่3นะครับเป็นการโฆษณาสรรพคุณของยาบอกว่ากินยาแล้วเนี่ยสามารถรักษาได้หลายชนิดหลายโรคโอ้เป็นยาเขาบอกว่าเป็นยารักษาโรคได้108อย่างนะครับเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ โอ้โหอย่างนี้โควิดก็ไม่ต้องกลัวสิครับ ไม่ได้นะครับนักเรียนอันนี้เราไม่รู้ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างอาจจะเขียนไว้แต่อาจจะไม่จริงแต่ว่าเขาเขียนเนี่ยสรรพคุณของยาตัวนี้โอ้โหยาวมากๆนักเรียนก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ นะครับ 4นะครับนักเรียนการโฆษณาที่กำหนดระยะเวลาในการได้รับผลในการใช้งานเกินความเป็นจริง นักเรียนจะเห็นว่าเป็นอะไรครับเซรั่มเขาบอกว่าสำรวจจากผู้ใช้กว่า30คนว่าใช้แล้วจุดด่างดำจางหายภายใน14วัน โอ้โห ถ้าไม่งั้นนะครับถ้าหายภายใน14วันสินค้าตัวนี้คงจะไม่มีแล้วนะครับคนคงว่านซื้อไปหมดแล้วนะครับคุณเบนคิดว่าถ้าคุณเบนไปใช้ตัวนี้นะ14วันคงไม่พอหรอกครับสำหรับคุณเบนคงจะอาจจะเป็นเดือนหรืออาจจะเป็นปีนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับของสื่อโฆษณาเขาบอกว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยจากสื่อโฆษณาเนี่ยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ1ก็คือผู้บริโภคต้องศึกษาเงื่อนไขรายละเอียดอื่นๆของอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อาจไม่ได้ระบุไว้ในโฆษณาเนื่องจากการโฆษณาอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพส่วนใหญ่เนี่ยจะเสนอแต่ข้อดีและเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยมักจะไม่กล่าวถึงเลยนะครับ ในข้อที่2เขาบอกว่ายึดถือหลักความเป็นจริงพิจารณาข้อความจากการโฆษณาว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ในชีวิตจริง ส่วนข้อที่3นะครับเขาบอกว่าให้ตรวจดูฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยโดยละเอียดเลยนะครับซึ่งฉลากต้องระบุข้อมูลดังนี้นักเรียนไปดูกันเลยครับซึ่งฉลากนะครับก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลดังนี้ครับนักเรียน 1. ชื่อของสินค้าครับ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นชื่อของสินค้าตัวใหญ่ๆเห็นไหมครับที่เขาชี้ไปนะครับ2ครับนักเรียนก็คือส่วนประกอบสำคัญ นะครับด้านล่างเห็นไหมครับขวามือ 3ครับ วิธีในการใช้และการเก็บรักษา นะครับ 4. ขนาด ปริมาณ และน้ำหนักของสินค้า นะครับ ส่วนอันที่ 5 ก็คือคำเตือน ข้อห้าม หรือข้อควรระวังในการใช้สินค้านั้นๆนะครับ 6. วันเดือนปีที่ผลิต วันหมดอายุ นะครับ 7. ราคาของสินค้า ต้องบอกให้ชัดเจนนะครับ 8. ข้อมูลโภชนาการว่าสินค้าตัวนี้มีสารอาหารอะไรบ้าง ให้อะไรกับเราบ้าง มีประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะครับ 9. เครื่องหมายของสำนักคณะกรรมการอาหารและยาที่นักเรียนจะรู้จักกันในชื่อย่อก็คืออย.นะครับ หลักในการเลือกซื้ออาหาร 1นะครับการเลือกซื้ออาหารเขาบอกว่าอาหารที่นำมารับประทานควรเลือกที่มีคุณค่าถูกต้องตามหลักโภชนาการเพื่ออะไรครับเพื่อให้ได้สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานั่นเองนะครับและเกิดความปลอดภัยในการบริโภคอาหารนั้นๆนะครับ 1.1 นะครับในการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับนักเรียนก็ควรที่จะเลือกให้ดีเลือกอย่างไรเรามาดูกันเลยนะครับอันแรกเลยครับเนื้อหมูนะครับเขาบอกว่านักเรียนก็ควรเลือกเนื้อหมูที่มีสีชมพูนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับมันก็ควรมีสีขาวแล้วหนังก็ควรที่จะบางแล้วก็เกลี้ยงไม่มีขนติดนะครับส่วนเนื้อวัว ก็ควรเลือกที่มีสีแดงนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นเหมือนกันนะครับมันก็ควรมีสีเหลืองนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อไก่และเนื้อเป็ดนะครับรวมไปถึงเนื้อปลานักเรียนควรที่จะเลือกซื้อดังนี้ครับเขาบอกว่าไก่และเป็ดควรเลือกที่มีเนื้อแน่นหนังไม่ย่นนะครับเนื้อมีสีชมพูอมชมพูนะครับไม่มีกลิ่นด้วยส่วนปลานะครับนักเรียนก็ควรที่จะ เลือกที่มีเหงือกสีแดงสดนะครับตาใสเกล็ดติดกับหนังแน่นนะครับแล้วก็เนื้อปลาแข็งไม่ยุ่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่นักเรียนต้องเลือกถ้าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันตรงกันข้ามนักเรียนไม่ควรที่จะไปเลือกซื้อนะครับ 1.2 นะครับก็เป็นในเรื่องของผักและผลไม้นะครับนักเรียนก็ควรที่จะเลือกซื้อนะครับผักและผลไม้เนี่ยตามฤดูกาลนะครับเพื่อให้ได้ผักและผลไม้เนี่ยที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยรวมไปถึงต้องเลือกที่สดนะครับไม่เหี่ยวสะอาดและก็ปลอดสารพิษด้วยนะครับนี่ก็เป็นวิธีในการเลือกซื้อผักและผลไม้ 1.3 นะครับอาหารประเภทปิ้งย่างนะครับเขาบอกว่าการเลือกซื้ออาหารประเภทปิ้งย่างเนี่ยควรเลือกโดยการดูจากภาชนะที่ใส่เนี่ยต้องสะอาดนะครับอาหารที่ปิ้งก็ควรสุกพอดีไม่ไหม้ไม่เกรียมจนเกินไปนะครับอาหารที่มันนำมาปิ้งย่างเนี่ยก็ควรที่จะต้องสดใหม่สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะครับเตาปิ้งย่างต้องไม่มีคราบดำๆติดอยู่หรือถ้ามีก็ควรที่จะทำความสะอาดก่อนที่จะนำอาหารไปปิ้งหรือย่างนั่นเองนะครับนักเรียนจะเห็นในภาพนะนักเรียนจะเห็นว่าไก่ย่างเนี่ยโอ้โหน่ารับประทานมากเลยถ้ามันดำจนเกินไปหรือมันเกรียมจนเกินไปเนี่ย มันจะไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเรา มันจะก่อมะเร็งนะครับ นักเรียนบางคนชอบรับประทานอาหารที่ไม่ไหม้เกรียมๆนะครับ มันอร่อยดี ระวังนะครับ นักเรียนจะเป็นมะเร็งโดยที่ไม่รู้ตัว ต่อมานะครับในข้อ 1.4 นะครับอาหารประเภททอดนะครับนักเรียนเขาบอกว่าข้อ 1 การเลือกซื้ออาหารประเภททอดเนี่ยนักเรียนควรที่จะเลือกซื้อที่ไม่มีคราบน้ำมันหรือรอยไหม้นะครับอาหารต้องสุกทั่วถึงกันทั้งหมด และที่สำคัญไม่อมน้ำมันด้วยนะครับในข้อที่ 2เขาบอกให้นักเรียนเนี่ยสังเกตน้ำมันที่ใช้ทอด ถ้ามีสีดำนะครับนักเรียนไม่ควรที่จะไปซื้อมัน เพราะว่าน้ำมันเนี่ยถ้าใช้ไปเยอะๆหรือว่าใช้ซ้ำเนี่ยน้ำมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับนักเรียนก็รู้จักสีน้ำมันอยู่แล้วว่ามันเป็นสีออกเหลืองๆใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ไปมากๆถ้าใช้ซ้ำมันก็จะออกเป็นสีดำใช้ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นสีดำเข้มขึ้นเท่านั้นอันนั้นแหละคือไม่ดีแล้วนะครับนักเรียนไม่ควรที่จะไปซื้อ อันนี้ก็คือขวดน้ำดื่มที่ใสสะอาดนะครับบรรจุอยู่ในขวดแล้วก็ปิดฝาสนิทไม่มีตะกอนอยู่ด้านในแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่มันบรรจุแบบนี้แล้วมีตะกอนอยู่ด้านล่างนะครับแสดงว่าขวดน้ำอันนั้นน่ะหรือว่าน้ำดื่มอันนั้นน่ะไม่สะอาดแล้วนะครับนักเรียนไม่ควรที่จะไปซื้อดื่มหรือรับประทานเข้าไปจะส่งผลเสียต่อร่างกายของนักเรียนเองนักเรียนต้องหลีกเลี่ยงไม่ควรที่จะไปซื้อนะครับ 2.4 นะครับเครื่องสำอางนะครับเครื่องสำอางหมายถึงอะไรเขาบอกว่าเครื่องสำอางหมายถึงผลิตภัณฑ์นะครับที่นำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นนวดทาถูโรยพ่นหยอดนะครับหรือใส่อบ นะครับหรือว่าใช้ด้วยวิธีอื่นๆนะครับต่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเรานะครับหรืออาจจะเป็นเพื่อความสะอาดเพื่อความส่งเสริมความสวยความงามนะครับรวมไปถึงเครื่องประทินผิวต่างๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูซิว่าไอ้เจ้าเครื่องสำอางเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทด้วยกันนักเรียนไปดูเลยครับ ประเภทของเครื่องสำอางนะครับแบ่งเป็น3ประเภทดังนี้นะครับนักเรียนอันที่1เลยก็คือเครื่องสำอางควบคุมพิเศษนะครับเป็นเครื่องสำอางนะครับที่มีส่วนผสมของสารควบคุมพิเศษนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้นะครับจึงต้องกำกับดูแลอย่างเข้มงวดนะครับโดยต้องขึ้นทะเบียนนะครับตำรับเครื่องสำอางนะครับควบคุมพิเศษก่อนวางจำหน่ายและที่ฉลากนะครับก็ต้องแสดงข้อความนะครับเครื่องสำอางควบคุมพิเศษด้วยนะครับและที่สำคัญต้องมีเลขทะเบียนตำรับในกรอบเครื่องหมายอย.นะครับเครื่องสำอางควบคุมพิเศษเช่นนะครับยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากนะครับไหมขัดฟันที่มีส่วนผสมของสารฟลูออไรด์นะครับผลิตภัณฑ์ดัดผม ฟอกสีผมนะครับยืดผมย้อมผมหรือผลิตภัณฑ์กำจัดขนนะครับหรือทำให้ขนร่วงนั่นเองนะครับประเภทที่2นะครับก็คือเครื่องสำอางควบคุมเป็นเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสารควบคุมเช่นเครื่องสำอางผสมสารป้องกันแสงแดดหรือว่า UV ผลิตภัณฑ์ขจัดรังแคนะครับผ้าเย็นหรือกระดาษเย็นผ้าอนามัยแป้งฝุ่นโรยตัวแป้งน้ำนะครับ และประเภทที่3นะครับก็เป็นเครื่องสำอางทั่วไปเขาบอกว่าเป็นเครื่องสำอางนะครับที่ไม่มีส่วนผสมของสารควบคุมพิเศษ หรือว่าสารควบคุมนะครับผู้ผลิตสามารถผลิตได้โดยไม่ต้องขออนุญาต เครื่องสำอางกลุ่มนี้เช่นน้ำยาสระผมนะครับที่ไม่มีสารขจัดรังแคครีมนวดผมครีมบำรุงผมลิปสติกนะครับสเปรย์หรือว่าเจลแต่งผมดินสอเขียนคิ้วแป้งทาหน้าเครื่องสำอางแต่งตานะครับทาแก้มสบู่โฟมล้างหน้าและก็สารระงับกลิ่นกายรวมไปถึงสีทาเล็บนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับสำหรับเครื่องสำอางทั่วไปนะครับมีทั้งแชมพูโฟมล้างหน้าเครื่องระงับกลิ่นกายและก็ครีมทาผิว นะครับในข้อนี้ครับการเลือกซื้อเครื่องสำอางนะครับนักเรียนต้องคำนึงถึงอะไรบ้างเขาบอกว่าข้อที่1เลยซื้อจากร้านนะครับที่มีแหล่งผลิตที่แน่นอนนะครับ2ภาชนะที่บรรจุเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็ไม่ชำรุด และข้อที่3นะครับต้องดูฉลากเครื่องสำอางนะครับซึ่งต้องแสดงข้อมูลดังนี้ ต้องมีชื่อนะครับหรือว่าชื่อทางการค้านะครับของเครื่องสำอางรวมไปถึงประเภทหรือชนิดของเครื่องสำอางนั้นๆนะครับ ส่วนประกอบสำคัญนะครับมีอะไรบ้างนะครับชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตหรือผู้ที่นำเข้ามานะครับว่าเป็นใครวันเดือนปีที่ผลิตนะครับวันหมดอายุนะครับวิธีใช้ใช้อย่างไรนะครับและปริมาตรสุทธิเนี่ยว่ามันมีทั้งหมดกี่กรัมนะครับใหญ่ไหมเล็กไหมนะครับและคำเตือนในการใช้เนี่ยมันใช้อย่างไรนะครับข้อควรระวังต้องระวังอะไรบ้างในการใช้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 นะครับในเรื่องของการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเบนมีใบงานให้นักเรียนระดับชั้นป .5 ทุกๆห้องนะครับได้ทำกัน1ใบงานนะครับเป็นในเรื่องของการเลือกซื้ออาหารนะครับและการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับจะเป็นอย่างไรนักเรียนไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในใบงานที่ 3 ของครูเบนนะครับเป็นเรื่องของการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับคำสั่งเขาให้นักเรียนนะครับเสนอวิธีการเลือกซื้ออาหารนะครับและผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างละ2ชนิดนะครับแล้วก็ให้นักเรียนบันทึกลงในแผนภาพความคิดให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวครูเบนจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับว่าทำอย่างไร ในตัวอย่างนะครับครูเบนจะแบ่งหัวข้อในการเลือกซื้อเป็น2หัวข้อใหญ่นะครับก็คือการเลือกซื้ออาหารและการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับอย่างที่นักเรียนเห็นในภาพนะครับ ในการเลือกซื้ออาหารนะครับจะมีให้นักเรียนได้เขียนชื่อของอาหารนะครูเบนก็เขียนไปผักคะน้านะครับวิธีการเลือกซื้อนักเรียนจะเลือกซื้ออย่างไรนะครับผักคะน้าก็ต้องซื้อผักที่สดไม่เหี่ยวนะครับสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับในส่วนของ ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับชื่อของผลิตภัณฑ์ครูเบนก็เขียนไปอาหารกระป๋องนะครับ วิธีในการเลือกซื้อก็ต้อง ต้องดูว่าบรรจุอยู่ในสภาพปกติไหมมีฉลากบอกรายละเอียดส่วนประกอบของวันเดือนปีที่ผลิตวันหมดอายุไหมและที่สำคัญมีอย.หรือเปล่านะครับนักเรียนก็เขียนประมาณนี้นะครับให้นักเรียนออกแบบเองนะครับว่านักเรียนจะมี แนวคิดนะครับหรือดีไซน์อย่างไรในการออกแบบนะครับ ครู เบนซ์จะให้คะแนนความสวยงามความสะอาดและก็เนื้อหาเป็นสำคัญนะครับ และสุดท้ายนะครับนักเรียนจะออกไปไหนนะครับก็ควรดูแลตัวเองให้ดีนะครับสวมแมสตลอดเวลานะครับเวลาจะออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะก่อนรับประทานอาหารหลังรับประทานอาหารนะครับให้นักเรียนล้างมือบ่อยๆด้วยเจลนะครับแอลกอฮอล์นะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ และในวันนี้นะครับ ครู เบนซ์ก็ขอจบการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้เพียงแค่นี้นะครับในเรื่องของการเลือกซื้ออาหารและก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับและในชั่วโมงต่อไปนะครับเราอาจจะได้เรียนกันที่ห้องเรียนนะครับปกตินะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครู เบนซ์ก็ต้องขอบ๊ายบายลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ